เขาคือผู้คร่ำวอดในวงการขายตรงไทย และขายตรงโลก เมื่อปีพ.ศ. 2537 เขาประสบความสำเร็จจากบริษัทซินเถียนขึ้นตำแหน่งสูงสุด President เดือนละ 1,200,000 บาท ปีพ.ศ. 2539 เขาทำสายงานให้กับบริษัทเอเชียนเจมส์ 4 เดือนทำรายได้ถึง 6 ล้านบาท และบริษัทสตาร์ไบรท์ 3 เดือน 6 ล้านบาท เขายังเป็นวิทยากรทอล์กโชว์ช่อง 11 เมื่อปีพ.ศ. 2540 และปี 2542 และปัจจุบันนี้เป็นวิทยากรพิเศษกระทรวงสาธารณสุขบรรยายให้ความรู้แก่อสม.ทั่วประเทศ ต่อหน้าท่านณบัดนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์วัลลภทวนดิลก
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。淘尽了世间事，混作滔滔一片潮流。
บุญนำพาหรือวาสนาน้อมนำถึงอยู่ในเรือนจำยังทำให้พบน้องได้ เพียงสบตายังนึกภาวะฝันใฝ่ เธองามยิ่งฝ่านางใด ทำไมถึงได้มาเจอ สวยจริงคนดีน้องยังอุตส่าห์ปราณีให้พี่ได้พบกับเธอแค่เพียงเห็น กันทุกวันนอนเพ้อ อยากออกจริง ไปหาเธอ ถึงบ้าน